ลูกป้าเขาบอกว่าเขาขอโทษอ่ะ เขาบอกว่า
จ้า
โทรไม่น่าขี่รถเร็วเลยแสดงว่าลูกป้าเนี่ย รับหลังเนี่ยบิดรถแรงตลอดเลยใช่ป่ะ
ใช่
เป็นเด็กอย่างนี้ใช่ป่ะเขาขอโทษขอโทษแม่ขอโทษที่โทรเนี่ยพูดจาโวกเวกโวยวายเวลาแม่เตือนอะไรโทรชอบตะคอกใส่แม่ใช่เปล่า
ใช่
แม่ยกโทษให้โทรนะ
จ้ะ
อโหสิกรรมให้โทรนะแม่นะ
ว่า จ้า
โทรมึงอยากได้อะไรหนุ่มบอกแม่มาเดี๋ยวแม่ทำไปให้ ขนมที่โทรชอบกินขนมในเซเว่นที่โทรชอบซื้อมาตอนที่ว่ากลับมาถึงบ้านจะซื้อเข้ามากินขนมอ่ะขนมอะไรก็ได้ในเซเว่น แล้วถวายสังฆทานให้ถวายสัง ตักบาตรเทโวให้โทรขนมนะของกินน่ะโทรได้ตลอดเพราะเวลาแม่ตักบาตรแม่นึกถึงโทรตลอดใช่เปล่า
จ้า จ้า ใช่จ้านึกเข้าถึงเขาคนเดียวเลยจ้าตักบาตร
ใช่ใช่โทรกินกับข้าวอะไรไม่รู้ที่แม่ที่เขาชอบกินแม่ตักบาตรให้ตลอดใช่ป่ะ
ใช่หนูจะใส่ค่ะ
เออ ใช่ขนมในเซเว่นน่ะเขาบอกว่าตักมาให้ตักบาตรให้โทรด้วยแล้วแหละขนมอะไรไม่รู้ผมไม่รู้หรอกผมนึกไม่ออกเออ
จ้าจ้า
เออแม่มีอะไรอยากบอกโทรครับ
อ๋อว่าเขาเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อยากได้ขนม
ตอนหลังอะ
อยากได้ขนม
อยากได้อะไรก็บอก
ขนมขนมขนม
อ๋ออยากได้ขนมขนม
ขนม
จ้าจ้า อ่ะ
แล้วก็นี่ด้วยเขาอยากมี
อย่างนี้ไม่ อะไร
ขนมแล้วอะไรอีกโทร แม่ หมาที่เลี้ยงไว้อ่ะแม่บ้านแม่มีหมาไหมถ้าไม่มีอ่ะแม่เอาหมามาเลี้ยงหนึ่งตัวได้ไหมแล้วก็แม่เลี้ยงให้ดีๆแล้วบอกว่าบุญกุศลเนี่ยขอส่งถึงลูกชายเออผมจะได้กินดีอยู่ดี
จ้า อืม
เลี้ยงหมาเลี้ยงหมาให้ตัวหนึ่งสิ ได้ไหม หมาอะไรก็ได้
เอส
เออ
เอสเอาให้ป้าเขียวเลี้ยงหมาให้ตัวนึงอ่ะให้ป้าเขียวเลี้ยงหมาหมาอะไรก็ได้อ่ะ
ใช่ ใช่
ว่าให้ป้าเขียวเลี้ยงหมาหมาอะไรก็ได้ แบบ หมาที่
ได้หมด
มัน หมาที่มันวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยแต่จริงๆแล้วหนูไม่ชอบหมา
ใช่ ต้องเลี้ยงอ่ะ
แต่หนูก็ไม่ได้ทำร้ายเขา
เออเลี้ยงให้ตัวหนึ่งนั่นแหละแล้วบอกบุญกุศลเนี่ยขอส่งถึงลูกชายเออ ลูกชายจะได้กินดีอยู่ดีแล้วแต่แม่อ่ะจบโทรสุดท้ายนี้
แล้ว
อยากฝากอะไรกับแม่อยากอะไรยังไง เขาบอกว่า
ว่าเขาเป็นไงบ้างว่าเขา
เขาไม่เป็นไงหรอกเขาโอเคเขาอยู่ได้แล้วเขาบอกว่า
อ๋อ
ขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณอีขอบคุณแม่อะไรเขาขอบคุณอีขอบคุณแม่
ค่ะ
ที่คอยเตือนที่คอยบอกทุกอย่างถึงโทจะไม่เชื่ออะไรถึงโทจะโวกเวกโวยวาย
ค่ะ
ก็ขอให้อโหสิกรรมให้โท โทขอบคุณแม่ จากใจ รักแม่ชาติหน้ามีอยู่จริงขอให้โทได้เกิดมา ได้เจอแม่อีกนะ ขอโทษครับแม่จบ อืม
จ้ะจ้ะ
แค่นี้
แต่เขาบอกไม่ลำบากอะไรหนูทำบุญไปให้เขา
ไม่ไม่ไม่เลยได้ตลอดเลยได้ตลอดเลยเออเขาขอขนมนะแม่เออ
จ้ะจ้ะหนูใส่บาตรเขาก็ได้ใช่ไหมคะ
จบ ได้ครับได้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 ครับ โอเคตามนี้นะแม่
จ้า
อ่า
ขอบคุณ